สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน เช้านี้นะคะ Krutu ก็ได้นำภาพแบบรู้สึกหดหู่สะเทือนใจไงไม่รู้ค่ะ บอกไม่ถูกเลย ทุกคนดูนะ เป็นแม่น้ำอิงนะคะ แล้วก็ล้นท่วมทะลักเข้ามานะคะ ตอนนี้ Krutu อยู่ที่ถนนนะคะ ดูค่ะ น้ำจะขึ้นมาตรงถนนแล้วนะคะ ดูสิ คือเห็นแล้วแบบไม่เคยมี จะบอกว่ายังไงดีอะ เหตุการณ์นี้ไม่เคยเกิดขึ้นนะคะ ปีนี้เป็นปีแรกที่ขึ้นสูงขนาดนี้นะคะ ที่เคยเห็น เท่าที่เคยเห็นมานะ ปีที่ผ่านมาไม่ท่วมค่ะ แต่ปีนี้ทำไมเป็นอย่างนี้คะ สวนลำไย Krutu ถึงน่าจะระดับอกแล้วมั้งคะ เพราะเมื่อวานนี้อยู่ในระดับเอวในความสูงของน้ำอะ ประมาณเมตรกว่า วันนี้ก็เกือบจะ2 เมตรเห็นจะได้ค่ะ คือไม่สามารถที่จะลงไปดูสวนได้เลย ต้องใช้เรืออย่างเดียวค่ะ ทุกคนดูค่ะ ตรงนี้เป็นที่น้ำกว้างที่สุด คือเห็นชัดสุดก็คือมุมนี้นะคะ เห็นไหม น่าสงสารชาวสวนจังเลย อีกหน่อยถ้าท่วมแบบนี้นะคะ โอกาสที่จะท่วมทุ่งนาก็มีด้วยนะคะ ถ้าท่วมแบบนี้ ตรงนี้จะเป็นน้ำอิงนะคะ เพราะว่าเชียงรายฝนตกเกือบทุกวันค่ะ รวมถึงน้ำที่เขื่อนด้วยนะคะ มีเขื่อนแถวๆต่างอำเภออยู่ใกล้ๆกันเนี่ยค่ะ น้ำล้นเขื่อนนะคะ บางบ้านก็บอกเขื่อนแตก ไม่แน่ใจว่าเหตุใดอันไหนนะคะ ทุกคนดูนะ เชียงรายก็ท่วมในตัวเมืองนะคะ เยอะมาก ตรงนั้นเข้าใจได้ว่าเป็นน้ำฝนนะคะ แต่ที่นี่ก็คือฝนบวกน้ำเขื่อนค่ะ ก็เลยหนักมากค่ะทุกคน เป็นประวัติการณ์ ตรงนี้จะเป็นนาข้าวนะคะ ไม่มีต้นข้าวเลยเห็นไหม จากถัดนาข้าวไปจะเป็นแม่น้ำอิง ปรากฏว่าภาพที่เห็นก็เป็นอย่างเงี้ยค่ะทุกคน ขาวเหมือนทะเลไปเลยค่ะ โอเคนะคะ แล้ว Krutu จะมาเกาะติดสถานการณ์มาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ ขอบคุณมากค่ะ